สวัสดีครับผมชื่อณัฐพลชวพงศ์นะครับ ปัจจุบันก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้มาเชื่อพระเจ้า ตั้งแต่เด็กนะครับผ่านทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีประสบการณ์ในการที่เรารู้ว่าพระเจ้าก็นำชีวิตของเราดูแลชีวิตของเราแล้วก็ปกป้อง ชีวิตของเรามาโดยตลอดนะครับมีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าทุกครั้งที่เราเข้ามาอธิษฐานทูลวิงวอนเราก็จะเห็นพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำหน้าชีวิตของเราอยู่เสมอ สำหรับวันนี้ผมก็มีประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะมีโอกาสมาขอบคุณพระเจ้าผ่านการที่พระเจ้าทรงปกป้องดูแลชีวิตของเราเมื่อเราเดินกับพระเจ้านะครับในช่วง ปลายปีที่ผ่านมานะครับก่อนคริสต์มาสเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็เป็นบ้านหลังที่อยู่ติดกันเลยนะครับกั้นอยู่แค่รั้วกำแพงกำแพงปูนแค่นั้นเองนะครับเอ่อเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับลุกไหม้ขึ้นแล้วก็เกิดระเบิดเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีรถที่จอดอยู่ในบริเวณนั้นแต่บ้านหลังนั้นไม่ได้มีคนอยู่นะครับแต่ว่าเหตุเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยไฟที่ลุกไหม้เนี่ยก็กินพื้นที่เป็นเป็นวงกว้างนะครับเอ่อลามไปยังพื้นที่ข้างๆในในในตัวบ้านนะครับต้นไม้ต่างๆก็ไหม้นะครับคนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยคนนึงเนี่ยก็โทรหาผมแล้วก็บอกว่าเออพี่คะบ้านพี่ระเบิดค่ะผมในเวลานั้นเนี่ยผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับยังไม่ได้กลับมาที่บ้านเนี่ยผมก็รู้สึกตกใจมากตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยรีบขับรถกลับมาอย่างอย่างที่บ้านแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีเอ่อรถ ที่เข้ามารถดับเพลิงรถกู้ภัยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาเพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อยในเวลานั้นแต่เราก็เชื่ออยู่เสมอว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าที่ดูแลแล้วก็ปกป้องเราเสมอเหมือนที่พระองค์นำเราผ่านในเหตุการณ์ในหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากขอบคุณพระเจ้านะครับคือเราได้เห็นการปกป้องที่มาจากพระเจ้าอย่างอัศจรรย์มากๆก็คือในระหว่างที่ไฟลุกไหม้นะครับกินพื้นที่บริเวณวงกว้างเนี่ยทั้งความสูงความกว้างที่กินพื้นที่ออกไปเนี่ยซึ่งเพลิงอ่ะมันใกล้กับรั้วบ้านของเรามากๆนะครับมีแค่กำแพงที่กั้นอยู่เนี่ยแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือไฟเนี่ย มันพัดไปอีกทางหนึ่งเหมือนมีลมพัดตลอดเวลาก็คือพัดห่างออกจากบ้านของเราไป ในช่วงเวลาที่ลุกไหม้จึงไม่มีแบบเพลิงเพลิงไหม้นั้นเนี่ยย้อนกลับมาที่ตัวบ้านของเราเลยก็คือกำแพงบ้านแม้กำแพงที่ตั้งอยู่เนี่ยก็ไม่มีส่วนไหนที่ได้รับความเสียหายใดๆเลยนะครับมันเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงนำเราแล้วก็เป็นพระเจ้าที่ปกป้องชีวิตของเราเสมอเมื่อเรา มอบถวายชีวิตของเราในการที่เราไว้วางใจพระเจ้าและให้พระเจ้าครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเป็นครอบครัวเป็นสุขภาพหรือว่าจะเป็นบ้านเรือนเป็นสิ่งที่ พระเจ้าประทานให้กับเราใช่ไหมครับเราจึงเห็นจริงๆถึงการเลี้ยงดูการจัดเตรียมแล้วก็การปกป้องที่มาจากพระเจ้านะครับในเวลานั้นเนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึงพระวจนะพระเจ้าในตอนหนึ่งนะครับก็คือในอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อสองนะครับเมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเราจะอยู่กับเจ้าและเมื่อข้ามแม่น้ำมันจะไม่ท่วมเจ้าเมื่อเจ้าเดินผ่านไฟเจ้าจะไม่ถูกไหม้และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้าผ่านเหตุการณ์นี้ทำให้ผมยิ่งตระหนักนะครับแล้วก็รู้จริงๆว่า จริงๆชีวิตของเราเนี่ยมันก็เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายนะครับมัน มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว แต่ เมื่อเราเดินกับพระเจ้าด้วยความไว้วางใจผ่านประสบการณ์ผ่าน การเรียนรู้จากพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำเราผ่านในทุกๆเหตุการณ์ที่ยากๆในชีวิตของเรานะครับแล้วเราจะไม่ต้องหวาดวิตกหรือกังวลในสิ่งใดๆเลยเพราะพระเจ้าจะอยู่กับเรา สำหรับวันนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่มาเป็นครั้งแรกและยังไม่ได้มีโอกาสเปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของท่าน อยากให้พี่น้องมีโอกาสได้เปิดใจนะครับที่จะให้พระเจ้ามาเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของท่าน และท่านจะมีประสบการณ์ ท่านจะเห็นพระเจ้าที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของท่านเพราะพระเจ้ารักคุณนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผ่านพระวจนะพระเจ้าในสดุดี ยี่สิบสาม ข้อสี่นะครับ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์จะปลอบโยนชีวิตของข้าพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ